ผม
อย่าแรงมาถูกต้องฆ่าเราเรา หนีเอ้ย
ไปนั่นไป
ใช่อ่ะ
กูไปทำงานนี่
จะไปได้อะไรอ่ะ
มาไปดับป้าดับแร่มั่งไม่พวกไป ข้าวมาเดี๋ยวกัน มาเลยกองนี้กองอุ้ย สิ่งอาหารปันละน้อย สิ่งที่ปันละอ้อยปันละจองนั่น มาไป แม่ ข้าวมาเดี๋ยวที่มาเลยป้าเป็นมังนี่
ป้าได้แต่เรา
มาเลยดิ กูข้าวก็ไม่กินตีน มาเลยเลยดิ
ข้าวไปก่อนแต่ข้าวจะรู้มาแล้วไม่กินทำเองมั้งไม่ใช่มือคาดมือด้วนเดีย ไปกินแต่ข้าวจะก่อนไปแล้ว อีกินข้าวเออ
กูไม่กิน
มันเปรตมันเปรต ไม่กินข้าวกินน้ำเตเลียน
กูไม่กิน
น้ำก็กินแล้วน้ำนี่กินน้ำก็ได้
กูไม่กิน
เอาน้ำเตเลียนก็ไม่กินข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่กินนี่กินว่านเลย
เช็ดเช็ดไปเลยเช็ดเช็ดไปเลย เช็ดเช็ดเลยเช็ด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 
มันเปรต กี่เตือนงานให้ถูกที่เตือนนั้น เต้าตายแกตายแล้วลูกลงโลมาสังขารคนเรา เหนียว
มาเล่นยาปลาโลดเฮ้ นั่นไปมาเลย ไปยับยับทำดิ
ไม่ได้เปล่า
กูตุกน้ำยางเราต่อจ้ะ
มันลูกทำเลย
ไปไปทำงานดิ
เดี๋ยวไปดิจะไปไหนนะ
เฮ้ย อันโดย แม่ม เฮ้ยแม่ม แม่มครับ แม่มครับ มาที่ผมเยอะต่อครับ คนดี ที่ระมอน อ่อนหรือถอย แก้มควาย จะไม่เป็ด
จัดมัน มาแล้วไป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 แล้วเดียอย่าไปแล้วรำคาญ ไปแล้วไปทำไปเลยต้องมายุ่ง
เออ เราไปทำงานมีกำลังใจเลย เชื่อ ปวดตูหลังไอ้ก้าวขี้เต็มบ้านเหล่าจริง ไปทำงานกู
เดินถือถือไม้นะ รำคาญนี่เป็นไปแต่ที่นะ
ว่าของกูเดียวเลยไปกับไป ก็ตมอยู่นั่นเรา แม่แล้วตม
แต่เมียก็จะลาดเลย มันวางเลยไม้มาวางมันจักปือมันว่าเพื่อ มันว่าถ้าตันขับรถอยู่จริงนะตันเหยียบขึ้นเลยเลยที่อ่าที่นี่ตายมาตายไหมทำเพื่อปืนบือจ้องเลยอ๋อ อันเออเมียก็ไม่ยอมเลยนายเหยียบกันเลยทีนี้โจ้ยเจยมือจ้ามจอดอ่า ดังเก๊ก อันเออ ชาติผิดหน้าผิดหน้ากว่าพี่เลยน้องเออ เฮ้ยอย่าบอกเบรกแล้วมึงว่าเออ ทีนี้มึงกัดเก็บเก็บแรงเออกว่าเก็บเก็บแล้วกูขับรถอยู่มันว่างไหมมาว่างมันไม่เรามันจำบูแล้ว อันเออตรงใจเลยมันว่าเพื่อมันว่าถ้ากันขับรถอยู่จริงน้อยลงเลยบีบแตรออกเลยที่วะ แม่เจ๊น้อยดีนี่กูว่าอยู่ในโรงแรม ตดก็ไม่เหมือนเจ๊กัน อันเออ มึงตำเพื่อทีนี้กันเมียใจบีบแตรกุยโบใจเราลูกผู้ใจเฉยเป็นอันเอง มึงว่าเพื่อกลัวรถติดไฟแดงบีบก็ตายได้จับใจออกแล้ว ว้ามันจะลาเลยบูอยู่ใจ ทีนี้ทีนี้กันเมีย มันก็ยังไม่จะวางแล้วอันเออ เมียว่าเพื่อตอนนี้พอพ้นไฟแดงบีบนะ ทีนี้พ้นไฟแดงเพื่อจริงกี่แล้วอันเอออยู่บนโรงแรมจันทร์ กูว่าเออกล่าวเดียวเท่ากันนั้น ทำเพื่อกูบอกแม่ไม้ว่าน้องรอปีก่อนปีลงปีบีบเจรถ ปลาหลังให้เมียกวางก่อน รถที่จอดจะหลังเออ แม่ไม้ว่าอย่าไปนานนะ เมียว่าใครอะ ว่าวิจัยโย กวางให้เบียมเออ ก่อนนี้ลงกูจูบแม่ไม้ เมียว่าทำไมไรว่าเปิดจอกรังหมูฮะ ฉลาดกลั้นออกมาเบลอไหมปล่อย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 อย่ามัวดิ กันนี้กันนี้กูกับมึงว่าด้วยความที่แคบตั้งแม่ไม้จะเรียกว่าป้าก็นู่วินมาน้อยๆโยกจ้างคุมนิยมไม่เบี้ยน้อยเจอแต่เออ มึงเงินเหวยแย่เพื่อนอยากให้แย่ ปอนนี้แหละลงรู้ลืมมัน ก็คุมพ่อเพียงเนอะ คนเราตามบรดำรัฐนายล่วงหวาพ่อเพียงได้ถูกเรื่องไม่ใช่เอาแต่เรื่องตำเกษตร เรื่องเมียฮะไปพ่อเพียงก็ได้เกิดโลกให้พ่อเพียงได้เมียพ่อเพียงกินข้าวพ่อเพียงนอนได้พ่อเพียงพ่อเนี่ยโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพ่อเพียงนั้นเหมือนมึงอ่ะเมียน้อยเนี่ยจนนี่ตายโอ่งอ่ะเมียน้อยอ๋อไม่เกี่ยว ไม่แก่ห้ากูไม่ห้าเมียน้อยก็แก่กูรวยขึ้น มึงอ่ะ จะเมียล่วงปันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไอ้เรากูไปยืนเลยเรียกว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียล่วงมึงอ่ะ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่เจ็บพอกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวอะไรยังไงน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้งข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีหลัง
รอยแพงไป อีจำรอยกรา
ค่ะนักปักพวกฉันเป็นนักร้องตั้งแต่โบตอนติดบุญ อันน้องเจ้าจ้าในราชนกที่ลูปัน
หอน้องเจ้าราชนกที่ลูปัน
ค่ะ
แต่จึงเจอชื่อไร
เวียนจะนี่ที่โลลอย
โอ้ วิชื่อหน้าตำนำตีนะ ยุ่มดีไหมอะน้อง
จีกเลยสักว่างนะ
มันปรีดเนี่ยอยู่เลยอย่างอุบาทเลยนะ กูไม่ใจใจกำปลื้น เฮ้ยเป็นหน้าแม่เอ้ยแม่ยุ่มปีนเว้ยได้ยุ่มปรีด
ถ้าตายห้องแม่เอ้ยแม่คนใจเลยดูตูปูยังไงไปเลย เอาตาตึงหน่อยเยอะไม่ช่วยกันกันหน้าตามันมึงมันไม่ได้คำข้าหู
เฮ้ยจองห้องหน้าเหมือนมึงกูเดียวป่ะได้ก็ได้
มึงเอากูไม่ได้
กูเอาได้
เอาได้จริงไหม
จริง
ไปเอากันไป
รำคาญ รู้จักวันมั้งไอ้ตาทำไรอย่าเป็นแรง ไม่เคยแม่กาเติมโลกี่ปีแล้วมึงไม่เจรวยโยบเลยกินมึงไม่เจเคยช่วยเชียกูแต่มันตายโอ้แล้ววันวันไม่ได้ดังไอ้นอนไม่เคยได้บึงบารมีพวกทีนึงเราตายโอ้แล้วเป็นหน้าที่เมียกาเติมโลปีปีไม่ใช่อีเปียกาน้ำป่าไฟมันไม่ใช่เคยช่วยเลือดให้เป็นเนี่ยมันจะโยแต่เป็นได้
ว่าป้าไม่เว้นวักเลย
ห้ามกันไม่ทำในวันวันตาเต็งโมกูรำคาญนักนะ แม่เอ้ย
เลิกกันได้
ที่ไปไหนล่ะ
ผมไปทำงานนะเก็บตังค์ให้น้องไปใช้
ก็ไปแล้วไปว่าอะไรเราไปเลย
ร้อยเมียเราบอกว่าเออสวยจังวันนี้เทียบได้กินซันคาร่านั่นโอ้
ซันคราซันคราหากคุณโทรมาในภายในสิบนาทีนี้เราแถมซันครีซึ่งเป็นน้องของซันคราให้หนึ่งขวดมูลค่า สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาททีวีเล็กขอเสนอคุณจัดส่งทั่วประเทศ
ใจใกล้ๆเลยซื้อไป ร้อยแบบกู กินสันคาร่า กินตะปรีด
ใช่มันกูกินได้ถึงนะ
ตึงตึงจริงนะแต่ว่าแต่แรกอยากต้องกำได้ยินวังนี้ทิพกำก็ไม่กล้าแล้วไปตึงอยู่ติ๋ว กูตู้สันคาร่า
นักหน้า
ไอ้ทำไมเรากูกินได้กูไม่ใช่กูก็เบียร์แม่มันต้องการเลยกูทำได้ตังเปียกูสองกูไม่ใช่กูป้าใครได้เลยแม่ได้พูดที่ไม่เคยได้รู้บารมีเป็นไรมันจะเกี่ยวมันจะจะพอไม่พอจะมาในบ้าน ไม่ต้องมาเองกูไหม
ตั้มพอได้แก่ตายเนี่ยกูเตรียมได้เป็นอสมนั่นแหละโอ้ เออตั้งแต่ได้เดือนหกร้อยกับเราไม่นอนแก่ อสม โยมาจากอะไรก็ฉีดยาแมว ฉีดก็ไม่ใจฉีดเองอะกุมแมวไว้เผื่อนว่าฉีด ร้อยเนี่ยกูเดือนหกร้อย
ทำตาไรมึงอะ กูได้เดือนหกร้อยอสมก็ไม่ดีว่ามึงเป็นอปปรไม่ใช่ได้เรื่องปลาแต่ไม่ได้แต่คุยนั่นเดินโป่ง
เป็นเปรต
ใหญ่กูได้มามั่งมาเตือนเลยโป้ใจเหรอ เป็นกี่ปีเอาได้ได้มา เฮ้ย
กูตำมันก็ต้องคม อันนี้ เพลงเพลงคือหอนี้เพลงจะไม่ม้อย อันนี้ตื้อว่าเพลงจะไม่ม้อยกับเพลงอยู่คนนี่ก็เออถ้าเราทำไมสาระเหมือนกันก็ได้ จริง ทีนี้มึงถ้าจบเพลงมึงจบแนวน้อยกูจบแนวเนี้ยเพลงลูกทุ่งไทยอนุรักษ์ไว้ จริงมึงจบเพลงก็อย่าดิกบรรดาเพลงปลอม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  ใครก็ปลอมปลอม ให้ไรเด้งปลอมปลอม อยู่ลูกเปล่าใจคลองนะ ปลอมปลอม เจ้าก้องใครก็ว่าปลอมปลอม อ๋อปุ่มพวงแปลปลอมปลอม ร้อยจริงเพลงปุ่มพวงอย่าว่าใจดิกกูยังจบเลย เพลงไอ้ร้อยกองปุ่มพวงตีร้อยร้อยไอ้ไรเพลงตีว่า ตีว่าปลาแกดีใจว่าได้กินข้าวโพด เพลงไอ้ร้อยปลาดีใจว่าได้กินข้าวโพดตีว่าคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกจะได้งวยงง น้อยปลาดีใจได้กินข้าวโพดเพื่อต่อไปฉันคง ฉันคงอ๋อได้กินข้าวโพด ไอ้เราเพลงไอ้เราแต่มาว่า ปลาดีใจได้กินข้าวโพดเหรอเอองั้นไอ้ร้อยไตเพลงผมพวง ร้อยร้อยไล่เพลงของผมพวงขึ้นมาดีว่าไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง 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 ไม่รู้เป็นยังไงเป็นอะไรไม่รู้อ๋อ ร้องอยู่ครึ่งคืนแล้ว เพลงผมพวงมีความหมายอันนี้ จริงแค่ดีการกวางเพลงนี่กวาง หลากหลายแตกต่างกันแตกต่างกันเออเนี่ยจริงพี่น้องตื้อว่าคืนนี้มาใครเครียดกันนึ่งคำคืน ฮะเนอคนเราอยากเครียดกับเครียดเนี่ยอยู่ชั้นอยากเครียดเครียดเลยว่าอยู่ชั้นเออทีนี้ไม่บายใจอะนู่นมึงบอกกับกูไม่ต้องปิดบัง มีปัญหาเราช่วยกันเพราะวันนี้เราว่างงาน ไม่มีคำสั่งจากองค์ราชาเราไม่ติดไปน้อยกันเออคุยแล้วไปบ้านกับเมียไม่จ่ายนอนฮันเออ ช่วยเด็กเดือนก่อนมึงหวัง ได้แม่ไม้ป่าเก้าโรงแรมกูมึงได้แม่ไม้เออได้แม่ไม้จ้องคุณ ไอ้คนนึงกูตีปลัดรถ จอยแม่เต้าจังกูตื้อปันตามิตรอันเออ โหใจแม่ไม้ใจกับลุงแดงแม่ไม้ใจกับลุงเรื่องเรียบร้อยแต่ตีบใจกูตีบตอนที่มันหลอกกับลุงเหี่ยวมันตึงเว้นกางเกงในแดง กูตื้อว่าจ้องเปลือกจ้องตับกูไม่จบอ๋อ ฮันเออได้แม่ไม้คนนี้เลือกปากขึ้นโรงแรม ขึ้นโรงแรมเออมึงว่าคนดีๆจัดดวงมันช่วยกรอว่ากรอแก่ตาย จอยพอขึ้นมาอยู่โรงแรมจันทรามกูในเมืองพอตำตายก้าวได้ก้าวเข้มกับแม่ไม้เมียตู้มาได้เก็บดิ เมียตู้ตึงมึงไม่รับเลยไม่รับมันรู้เลยหรือ มันน่าว่าเรายบมึงรับเออ มึงรับเออพอมันตู้มากูรับ
อยู่ไหนอะ
กูว่ากับรถโยอ้าว เมียเชื่อตายโอ้มันต้องเป็นเมียกูไม่เชื่อพืชขับรถพี่ละเอียดแป๊กไอ้รอยปูใจ ตำเพื่อกูเอาตัวจับไปเจอแกปัดลุ่มมันนะ
อ่า
แกมาพอเมียตามตามได้อะว่าขับรถโย ไปเจอแกปัดลุ่มเออ